สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีทางเมลเบิร์นออสเตรเลียค่ะพี่น้อง สวัสดีวันอังคารจ้า มาค่ะมากินข้าวนำกันค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ลาบปลาดุกจ้า ผักกับก็มีอีหยังล่ะ ผักสะระแหน่จ้าบักทั่วจ้าบักแตงหอมผักส้มจ้า ผักกระถิน ผักสะระแหน่ผักสวนครัวคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง มาค่ะแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดให้หมู่เจ้าเบิ่งแล้วบัดนี้ก็กินต่อจ้าบัดนี้ มาค่ะแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง เอาซ้อนซดเอาติพี่น้อง ข่อยเอาซ้อนซดเอาจ้าพี่น้อง อัน มาค่ะ อืมคักพี่น้อง โอ้ แซ่บพี่น้องแซ่บ ซดเอาพี่น้องมันยังได้กินคำใหญ่ หมู่ว่าสิมากินข้าวนำค่ะพี่น้องข่อยท่าโดนหลายข่อยก็หิว ข่อยบ่รอเราแล้วข่อยกินก่อนเลย เอ้า บักสุกินี่ก็ละ แล่นลงมาแล้วพี่น้อง เอาคือลมเถอะจ้ะ มื้อนี้อากาศดีค่ะพี่น้องเป็นหนาวๆจักหน่อยจ้ะ บ่มีแดดมื้อนี้พี่น้อง บักพริกข่อยก็คั่วใส่พี่น้องโอ้บักพริกข่อยก็ทอดใส่จากพริกแห้งกับใบบักกูดพี่น้อง ทอดใส่โอ้แซ่บคักพี่น้องหอม ซดเอาพี่น้อง ลูกโดด อืม เอ้า บักซูกินี่ก็ได้ ผักลิ้นปี่คือเก่าแล้วพี่น้อง อืม มันโลมหลายพี่น้องเอ้อ ผักก็อยากปิ้ว สะระแหน่บินติเอ้า ทั้งวันเริ่มมากวนแล้วพี่น้องบัดนี้จั่งซี้ล่ะ ข้อยบ่อยากมากินข้าวอยู่หลังบ้าน โอ้ เผ็ดแล้วพี่น้องลูกโดดบัดนี้ อืม อืม ใบกระเทียมจ้ะ ตาบักแครอทจักหน่อยก่อน อืม ผักหลายพี่น้องเอ้ยจะกินผักอันไหนหรอกจ้ะ ป้อมผักไข่พี่น้อง ผักกระจีนแก่แต่ คือเมี่ยงนี่ล่ะพี่น้อง ผักกับหลายๆจ้ะ ห่อคือเมี่ยงนี่ก็แซ่บเด้พี่น้อง แตงจะคำก่อน อันนี้ก็เป็นผักส้มค่ะพี่น้องข่อยบ่รู้จักชื่อมันจ้า หมู่เอามาให้ มันคล้ายๆผักติ้วนี่แหละพี่น้อง แล้วบ่รู้จักชื่อพี่น้องเอ้ย อืม หอมมันไหม อืม หวาน สดเอานี่สะใจดีพี่น้องได้กินหลายเด้พี่น้องสดเอา นี่ละสั่งแมงวันมากวนพี่น้องกินข้าวหลังบ้าน เอ้า ปักจุกินนี่ก็ล่ะ ข้าวแห้งไปแล้วพี่น้องเอ้ยปิดฝาไปก่อน ไปแล้วค่ะพี่น้องมันกินบ่เบิดจ้ามันหลาย เอาไว้แต่สู้หมู่ก่อนค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าถ้ามาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะพี่น้อง